ไอจอนมาขอโทษพี่เนมหลังจากโดนบุกบ้านจะเป็นยังไง ก็นะครับในวันนี้ตัวผมเองนะครับก็กำลังจะสุ่มของรีวิวแล้วก็อัพคลิปตามปกตินั่นเองครับแต่ว่านะครับน้องโฟนเนี่ยเขาขอคุยด้วยนั่นเองครับแล้วก็บอกให้ผมเนี่ยอัดคลิปด้วยนะครับตัวผมเนี่ยก็เลยทำการอัดคลิปตามที่น้องโฟนขอนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมเนี่ยจะรีวิวชุดไปด้วยนั่นเองครับแต่กลับกันครับวันนี้เนี่ยน้องโฟนนะครับเขามาบอกผมว่าไอจอนเนี่ยมันอยากจะขอโทษผมอยากจะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งจริงๆเนี่ยผมต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนเลยว่าไอจอนเนี่ยมันทักมาหาผมหลังไมค์แล้วก็โทรมาหาผมเนี่ยแต่ผมไม่รับสายนะครับคือตัวผมเองเนี่ยคิดว่ามันจบเรื่องแล้วมันก็คือจบไปผมไม่อยากยุ่งด้วยนะครับแต่ว่าไอจอนนะครับมันไปขอร้องน้องโฟนนะครับให้ช่วยมาคุยกับผมให้หน่อยมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยตัวผมเองเนี่ยจะตัดสินใจยังไงก็ไปรับชมกันในคลิปแล้วกันนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์ก่อนไปรับชมด้วยสำหรับวันนี้ไปรับชมคลิปกันได้นะครับทุกคน อ่ะพี่กดอัดคลิปแล้วโฟนมีอะไรคุยได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะอัดคลิปรีวิวชุดนี้พอดี
ได้พี่ได้ได้
จะได้ไม่เสียเวลาโฟนมีเรื่องอะไรจะคุยเรื่อง clan หรือเปล่าถ้าเรื่อง clan ก็ดีจะได้เอ่อรับคนเข้า
เดี๋ยว
clan พอดีจะประกาศนะเออถ้าโฟนคุยเรื่อง clan ก็รับคนเข้า clan พอดีนะครับคนคลิปนี้แล้วคนดูว่ามาน้องมีอะไร
เดี๋ยวค่อยคุยนะพี่เล่นก่อนก่อน
โอเค นี่ท่านผู้ชมครับเป็นไงเสื้อผมแม่งโคตรจ้าบเลยตอนข้างหลังจะเป็นไฟกับเป็นปีกนะทุกคนมันสลับกันแล้วก็อ่าเวลาลงลงมานะครับมันก็จะแบบ ผมว่ามันก็ใช้ได้ดีนะครับสวยดีสวยดีในระดับหนึ่ง
เสื้อบนสวยกว่า
นี่ลงมาแล้วสวย
จริงอ่ะอยากให้ผู้หญิงมา test ในแคมเหมือนกันนะพี่สาขาผู้หญิงแทบไม่มีนะ
ได้เอาดิสาขาผู้หญิงเรา test ง่ายนะสามหัวเอง
ใช่ทำหัวเอง test ง่ายมากเลยนะ
อุ้ยแต่ test กับโฟนครับปล่อยผ่านปล่อยผ่านนะช่วงเนี้ย
<chuckles> ไม่ใช่ละ
เจอตัวรับโฟนดูนู่นดูนู่น
เออพี่ อืม
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่มันแอบมันแอบ แอบเหรอแอบเหรอจ้าคนสวย แอบเหรอจ้า
เฮ้ยตอนแรกเห็นตัวผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ก็ตัวผู้ชายนะโฟน
เอ้าพี่ว่าคนสวย
เออเฮ้ยโฟนมีคนลง
ไหนยังไม่เห็นใครเลยเนี่ยอุ้ยคารั่วคารั่ว
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
คาล่มเหรอ
วาย
อุ้ย
คาร่วมคาร่วมคืออะไร
<chuckles> ลิ้นแข็งพี่
ล่วงไปดีล่วงไปดีล่วงไปดีเอามา
ใจพี่เนม
ตึงจัดนี่ใส่ชุดแล้วเพิ่มพลังหรือเปล่าครับเนี่ย
พี่เนมพี่พี่
<laughs> ใส่ชุดแล้วเพิ่มพลังความตึง
พี่เนมเริ่มใจอ่อนบางอย่างเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวนี้
เรื่อง
อืม เรื่องไอจอนนะพี่
เฮ้ยพี่อัดคลิปอยู่โฟน
ก็ก็เปิดใจคุยไปเลยก็ได้นะพี่เอาจริงๆให้คนดูรู้แหละ ก็ดีนะ
อืม พี่ไม่คุยพี่ไม่คุยพี่พูดไปแล้วไงพี่เคยพูดกับโฟนไปแล้วว่าไม่คุยไง
ลองเปิดใจสักนิดไหมพี่สักนิดนึงให้ให้โอกาสน้องมันสักนิดนึง
อืม ไม่ไม่ไม่เฮ้ยโฟนมีตัว
ไหน พี่เห็นแต่ตัว เจ็บพี่เข้าไปสามสิบ
อยู่ไหน
เออนี่
พี่ยิงตายไปแล้วนะ
อ้าวเหรอ
อืม
<chuckles> โอ้ยพี่สองตัว
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
โดนสองโอ้โหสามตัว
พี่อยู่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 
โอ้ยไอสัตว์บ้า ร่วงไหมพี่
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งโฟน
ตรงไหนร่วงพี่ เอ๊ย หน้าคนพี่
หน้าโฟนมีปะ
ร่วงพี่ อุ๊ย ไม่มีไอวอลอุ๊ย
ไหวมายิงพี่ล้มมายิงพี่ล้ม โฟนพี่ชุบตัวเองมาชุบพี่ได้พี่หมุนอยู่พี่หมุนได้บอลได้อยู่มันดันมาละ
ขอบคุณนะ
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยมันอยู่ไหนอะโฟน
กัน มันจะมาชุบกันพี่
อย่าเพิ่งซ้ำนะอย่าซ้ำมันนะมารอชุบเพื่อนอยู่
หน้าคนเลยพี่
เรียบร้อยล่วงเรียบร้อยล่วง
ยังพี่
ไม่มาล่วงตัวหนึ่ง
ตายพี่หมด
ตายสวยวู้ฮู้เอาว้าวเลยจะจัด
ลองไหมพี่ลอง
โซเนียมันก็มีประโยชน์เหมือนกันแล้วเนี่ย
ให้โอกาสมันหน่อยไหมพี่
มันเลยโดนยิงได้มัวในบอลเลย
พี่
ไม่เอาโฟนไม่คุยพี่ไม่คุยกับมันแล้ว
ให้โอกาสน้องมันสักครั้งหนึ่งพี่เนม จริง ๆ เถอะ ให้ ให้โอกาสเด็กมันหน่อย
คือคือเราก็ใจดีกับมันมาเยอะแล้วนะโฟน
ก็เข้าใจพี่ แต่ก็มันก็ มันขอโทษแล้วอะเนาะพี่ มัน อืม บอกไม่ถูกอะพี่ มัน ถ้าให้คนนู้นคนนี้แบบช่วยคุยอะพี่ แต่มันก็สงสารมันอะ ก็เลยแบบมาช่วยคุยหน่อย
มันไม่ใช่ว่ามันติดต่อพี่ไม่ได้โฟนมันติดต่อพี่ได้แต่พี่แค่ไม่พี่แค่เลือกที่จะไม่คุยกับมันเท่านั้นเอง
ลองแบบ ลองคุยกับมันหน่อยไหมพี่เนม
เก็ตใช่ไหม ไม่เอาให้พี่ทำยังไงอะโฟนตอนมันว่าพวกเราพี่ก็
ก็เข้าใจ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเรื่องนี้มันเป็นโฟนไม่ใช่หรอที่โฟนเป็นคนเดือดร้อนพี่ก็เลยออกตัวให้ถ้าเอางี้นะเดี๋ยวขอแอบก่อนขอพูดก่อนแล้วกันไหนๆก็ได้พูดละ
เดี๋ยวมันเก็บของแป๊บ
อยากอยากก็เคลียร์ก็เคลียร์ดราม่าไปเลยไงก็ หลายคนบอกว่าเฮ้ยทำไมพี่เนมทำรุนแรงจังทำไมไปบ้านมันแล้วทำไมพี่ต้องแบบอุ้ยดูก้าวร้าวดูอะไรอย่างเงี้ยทุกคนลองคิดกลับกันดูนะคนดูลองคิดกลับกันถ้าทุกคนบอกว่าผมทำรุนแรงเกินไปถ้าทุกคนมองว่าผมใจร้ายเกินไปทุกคนลองคิดกลับกันว่าถ้าผมเอาจริงๆกับมันนะ ถ้าผมเอาจริงๆกับมันเลยอะว่าแบบเฮ้ยไม่ได้เอาตามถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับไม่คุยกับมันไปถึงจับมันลากมันเข้าคุกให้มันไปนอนคุกนะครับมันต้องเสียค่าปรับนะครับไหนจะเสียค่าเสียเวลาของผมอีกค่าเสียเวลาของผมเนี่ยผมคิดได้วันละเท่าไหร่รู้ไหมทุกคนเป็นหมื่นนะแล้วผมเสียเวลาไปหามันกี่วันนะครับรวมๆเนี่ยเป็นแสนนะถ้าผมคิดอะค่าเสียหายหรือค่าทั้งอย่างทุกอย่างนะครับค่าปงค่าปรับที่พ่อแม่เขาต้องมานั่งจ่าย
อืม
แต่ผมยังใจดีกับมันผมไปถึงผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายมันเลย โฟนที่เห็นโฟนต่อยในคลิปก็คือแบบก็คือยั้งไว้นะดึงไว้ทันนะ
ใช่ ยังไม่ได้ต่อยนะ
ก็คือดึงไว้ทันนะอืมคือดึงไว้ทันล็อกผมล็อกแขนไว้ทันคลิปวิดีโอเต็มเต็มมีแค่เราตัดออกเท่านั้นเองนะครับผมโดนด่าว่าผมใจร้ายเกินไปทั้งทั้งที่ผมใจดีกับมันโคตรโคตรเพราะผมใจดีกับมันมากๆผมถ้าผมจับมันเข้าคุกมันติดคุกประวัติมันเสียผมเรียกค่าเสียหายมันมันเสียเงินเป็นแสนอืมนั่นคือผมเอาจริงๆนั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องด่านั่นคือถ้ามันเกิดขึ้นทุกคนสามารถด่าผมได้ว่าผมใจร้ายแต่นี่ผมใจดีผมไปหามันไม่ทำร้ายร่างกายมันแถมยังสั่งสอนมันให้อภัยมันด้วยคนรอบตัวผมไม่ว่าจะโฟนไม่ว่าจะลูกแคนผมทุกคนคุยกับมันได้หมดแต่ทุกคนหาว่าผมใจร้ายขนาดมันด่าผมขนาดนั้นผมยังสงสารมันยังคิดถึงมันยังคิดถึงอนาคตของมันแต่ทุกคนหาว่าผมใจร้ายนะครับแล้วก็ในคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าผมอาจจะแบบเออแบบไม่ขอคุยกับมันอีกนะครับอืมไม่ขอคุยกับมันอีก
ลองเปิด
หลายคนบอกว่า
โอกาสไงพี่
มันมัน มันไม่รู้อะหลายคนบอกเว้ยว่าแบบเฮ้ยพี่มันคอนเทนต์หรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าแต่ลองคิดดูคอนเทนต์อะไรไปถึง iPhone มันง้างอย่างนั้นอะแล้วแบบผมถ่ายเหมือนไลฟ์สดเลยอะผมถ่ายตั้งแต่ขับรถอะตั้งแต่รถไปแบบวิดีโอยาวๆทีเดียวไปถึงยันกลับบ้านอะอืมเรียกถ้าเรียกกระแสจริงๆผมลงคลิปที่ผมไปบุกบ้านจอนไปแล้วผมสามารถลงคลิปอื่นต่อต่อต่อกันได้แต่ผมไม่ทำที่ผมไม่ทำเพราะว่าผมอยากจบไงคือเราเคลียร์กันแล้วเราจบเราก็ไม่ทำเราก็ทำคลิปของเราต่อไปถูกไหมอืมแต่ว่าในในในไหนในไหนคลิปนี้โฟนมาแล้วได้พูดก็ขอระบายหน่อยแล้วกันที่ที่ผมโดนนะครับก็ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจผมกับโฟนด้วยนะว่าแบบพวกเราก็พวกเราก็โดนเหมือนกันนะโดนโถมเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยใจร้ายนะครับก็อย่างที่พูดไปถ้าผมใจร้ายจริงๆก็จอนคงไม่ได้มาอยู่ตรงนี้จอนคงจะไม่ได้มีคลิปให้ทุกคนดูไม่ได้มีคลิปมาขอโทษผมคงอยู่ในคุกแล้วก็ต้องมาใช้หนี้เงินเป็นแสนแสนนะครับอ่ะโอเคเอาก่อนแล้วกันเดี๋ยวแรงรถ ไหนคลิปนี้ก็มาเล่นรีวิวแล้วก็ขอซะหน่อยเจาะจังขอซะหน่อยเจาะจัง เจาะจังเจาะจังไปชุบเพื่อน ไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนเหรอเจาะจังเจาะจังเรียบร้อยเจาะจังหมดดิหมดดิ
โดน ตายพี่ <chuckles> หมด
หมดดิ
อะไรพี่ ก็อย่างที่ผมบอกยังไงก็พี่ลองใจอ่อนกับมันนิดหนึ่งได้ไหม
เจาะจัง โอเคทุกคนแต่นี้ผมจะไม่พูดให้มันดูแบบอะไรแล้วแต่ผมก็จะ <sighs> เอาดีโฟนแล้วแล้วเอางี้มันทำไมโฟนพี่ไม่เข้าใจว่าทำไมโฟนถึงถึงมาออกตัวแทนมันวันเนี้ยโฟนจำวันที่โฟนจำวันที่ก่อนหน้านี้ที่มันจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นไหมพี่บอกว่าเอ้ยจอนอย่าเป็นแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้เราขาดกันนะเราคงจะอยู่ด้วยกันไม่ได้นะทำไมวันนั้นมันถึงไม่คิดมันรู้อยู่แล้วว่าถ้าวันนั้นถ้ามันทำพี่จะเป็นแบบนี้พี่จะไม่ให้โอกาสมันพี่จะไม่คุยกับมันแบบนี้แล้วทำไมวันนั้นมันถึงยังเลือกทำเพราะว่ามันไม่ได้แคร์พี่ไง
มันไม่สบายใจอะพี่ ตอนนี้มันอาจจะคิดได้พี่ ตอนนั้นอาจจะแบบคิดน้อยไปหน่อยไงพี่ อาคิดน้อย แบบตอนนี้มันคิดได้แล้วอะ
อ่ะมางั้นเล่นก่อนแล้วกันโฟนมามาดูมารีวิวชุดไปด้วยแล้วกันนะครับผมลงเลยแล้วกันนะคลิปนี้รีวิวชุดพร้อมกับเรื่องนี้เลยไปตามนั้นฮะคนดูไหนน้องมันก็มาพูดแล้วก็เอาซะหน่อยแล้วกันลงแม่งเลยแล้วกันผมก็โดนโถมมาเยอะแล้วผมก็ขอลงปกป้องตัวเองหน่อยแล้วกันว่าผมก็โดนเหมือนกันแล้วก็ผมไม่ได้ทำอะไรที่แบบใจร้ายกับมันขนาดนั้นนะทุกคนดูถ้าคิดอีกมุมนึงอะเนาะ
อืม ใช่
ถ้าคิดอีกมุมนึงคือเราก็เราอะใจดีกับมันมากเลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรเลยแถมยังคอยสอนคอยให้โอกาสให้อภัยเนาะ
ใช่พี่
อืม ไป ไปโฟนเท้าขึ้น
พี่ก็ทำ
เอาเอาตรงนี้ก่อน
นี่ไงพี่ ตายพี่
โอ้โหโดนปิดกล่องไปดิครับโดนปิดกล่องไปดิครับ
<chuckles> หน้าหลัง หน้าหลังเลยนะ
หน้าหลังเลยพี่ข้างหน้าโฟนข้างหลัง พี่ข้างหน้าโฟนข้างหลังพี่ข้างหน้าโฟนข้างหลัง
ฮะ
วะอ่ะ
มันแปลก ๆ หรือเปล่าอะพี่ คำพูดพี่อะ
อ่ะอ่ะใช่ใช่เอาตัดออกแล้ว
<laughs>
เฮ้ยแต่ วี เอส ดีมากเลยว่ะโฟน วี เอส ใช้กับเสื้อฮูดแดง
วี เอส แรงเหรอพี่?
แต่พอมันมันตัดเลือดแรงไงมันตัดเลือดแรงเดือดชัวร์เลยไอ้ที่เมื่อกี้มันเจาะไอ้วอลพี่ไม่ยุดอ่ะตั้งแต่เฮ้ย
โอ๊ะ เออ บนบ้านพี่
โดนไปแปดโดนไปติดติดพิษติดพิษ
มมันต้องมันต้องเข้าวงนะ
ใช่โดนพี่พี่เนมคือมาแกงก้า FreeFire ไงมาแกงก้า FreeFire
ฆ่าเฉย
มาแกงก้า Free Fire รู้จักป่ะมาแกงก้า
เฮ้ย
มาแกงก้า FreeFire มาแกงก้า FreeFire
ล้มพี่ เฮ้ย พี่ หน้าพี่ อะไรเปิดไว้ทำไมอะข้างหลัง
นี่ไงเป็นไงล่ะไปดิ
โดนข้างหลังยิง
โฟนนี่ปาระเบิดพี่ปาระเบิดให้ระเบิดพี่ไม่ต้องกลัววิ่งไปเลย
นอกนอกวงพี่นอกวงนอกวงล้มพี่
สวยโฟนสวยรู้จักไหมมาแกงก้า Free Fire อ่ะมาแกงก้า
ที่หนึ่งเฉยเลย
ตัวมาแกงก้า Free Fire ใช่ป่ะโฟนโอ้โห
ที่หนึ่งอยู่แล้วพี่เอาโหระระดับนี้ละเอาตายแล้วที่หนึ่ง
ว้าวสิบสองคิวอ่ะพี่เนมวู้ฮู้โอเคงั้นแค่นี้นะโฟนเดี๋ยวพี่ไปทำคลิปจัดอันดับต่อ
เดี๋ยวก่อนพี่เนม
เอ้ยมันก็ยื้อพี่จนได้เนาะ
ขอสักครั้งได้ไหมพี่เดี๋ยวพี่ไปดูคลิปมันกับฝนสักครั้งไหมพี่ใน TikTok อะมันขอโทษเราเยอะมากเลยนะขอสักครั้งพี่พี่เชื่อใจฝนสักครั้งได้ไหมขอโอกาสได้ไหมขอโอกาสแทนมันได้ไหมพี่ผมไม่เคย
กูอยากกู
พูดคำนี้กับพี่นะ
เอาจริงเอาจริงๆนะพี่อยากถ้ามันเป็นไปได้ถ้าการย้อนเวลามีจริงนะพี่อยากจะเอาคลิปวิดีโอที่มึงปกป้องมันช่วยมันตอนเนี้ยเอาไปให้มันดูตอนที่มันด่ามึงตอนที่มันบิดเงินมึงจริงๆเลยว่ะโฟน
นั่นแหละพี่ขอได้ไหมพี่ผมไม่เคยขออะไรพี่เลยนะเว้ยจริงๆนะ
เอางี้โฟนเอางี้ตอนที่มันด่าพี่ใช่ไหมพี่ว่าพี่ขอถามคนดูพี่แล้วกันว่าผมควรทำยังไงดีนะครับผมควรให้โอกาสมันไหมนะครับผมควรคุยกับมันไหมจริงๆแล้วผมว่าแค่นี้มันก็ถือว่าโอเคแล้วแหละผมก็ผมผมผมใจหนึ่งมันก็ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่ใจผมก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คุยได้เพราะว่าตัวผมเองผมว่าคนที่เขาทำผิดพลาดไปแล้วก็ถ้าเขาปรับตัวหรือเขาเป็นคนดีขึ้นก็เราก็ควรให้โอกาสเนาะแต่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังมีอะไรที่อยู่ในใจเรานะครับเอ่อตอนที่เขาด่าผมใช่ไหมคนดูก็เหมือนโดนด่าไปด้วยถูกไหมครับคนดูผมก็เกลียดมันเกลียดไอ้จอนแล้วถ้าวันหนึ่งล่ะพี่กลับไปคุยกับจอนแล้วคนดูพี่ที่เกลียดไอ้จอนไปแล้วอ่ะเขาจะรู้สึกยังไงถ้าแบบเอ้ยอยู่ดีวันหนึ่งพี่เดมกับไอ้จอนคุยกัน happy ending อย่างงี้มันก็แปลกๆปะพี่ว่าการที่แบบโฟนมาบอกพี่ว่าเอ้ยกลับไปคุยกับจอนดีกว่าแล้วพี่จะแบบโอเคเลยน้องโฟนกลับไปอย่างเงี้ยมันก็พี่ว่ามันเป็นการไม่ไม่ให้เกียรติคนดูพี่นิดนึงเพราะฉะนั้นพี่ก็คงจะต้องถามคนดูผมแล้วกันนะผมให้เกียรติคนดูนะคนดูเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะเรารักกันเนาะเลือกให้ผมหน่อยแล้วกันคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ตัดสินใจช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับก็ถือว่าขอคิดก่อนแล้วกันโอเคไหม
จริงจริงพี่แบบในใจก็แบบอยากให้คนดูแบบลองเปิดโอกาสสักนิดนึงเปิดใจสักนิดนึงแบบลองให้โอกาสคนสักหนึ่งคนให้ได้ปรับตัวอย่างเงี้ยไม่มีอะไรมากแค่นี้นะพี่
อืม โอเคเดี๋ยวพี่ไปทำจัดอันดับต่อละ
โอเคครับพี่เนมสวัสดีครับพี่
ก็อย่าลืมไปดูนะครับจัดอันดับห้าอันดับยูทูบเบอร์ที่เล่นเกม Free Fire เป็นคนแรก อี พี สอง ไปดูกันได้นะครับคนดูตามไปดูกันหน่อยช่วยกันรักกันช่วยกันดูนะ